ใครโดนหมายจับ ไม่รู้จ้า หนูก็ไม่รู้เหมือนกันจ้า หนูบรูด้วยจ้าหนูก็แชร์ข่าวสารบ้านเมืองซื่อๆหนูบ่ฮู้เรื่องข่าวบ้านเมืองเขาดอกหนูก็ จังสันอยู่ไปจังสันละพี่หนูก็แชร์ไปตามภาษา ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นแหละพี่น้องยังหัวซ่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มันไม่มีอะไร มันไม่มีอะไร เพลงใหม่หรือเปล่า เพลงใหม่ของโตเกียวมิวสิก เพลงหมายจับ จับคนหลายใจ ของน้องอะไรนะศิลปินโตเกียวมิวสิก
ตอแหล จะบอกเลยนะ สันดานทำตัวเป็นเด็กเลี้ยงแกะเนี่ย เมื่อไหร่มึงจะเลิกพฤติกรรมเหี้ยๆอย่างนี้สักที สันดานทำตัวเป็นเด็กเลี้ยงแกะปั่นกระแสให้ทัวร์ไปลงที่แพรวพราวเมียเก่าของตัวเอง มึงนี่หลายรอบแล้วนะไอ้เปรตนะไอ้เด็กเหลือขอนะ เป็นพ่อคนแล้วนะไอ้ควาย มึงเลิกไปปั่นอีอีสาวกกระบือควาย ในเรื่องของออกหมายจับหมายจับเออทำเบ๊ะปากเบ๊ะคอ ทำให้คนเขาเข้าใจผิดว่าหมายที่ว่าน่ะเป็นหมายขอนแก่นคดีห้าล้านพ่อมึงตายเถอะไอ้บิ๊กนะไอ้ผู้ใหญ่บ้านฟินดาก แล้วก็อีหนอนด้วงสาวกกระบือควายทุกตัว แพรวพราวไม่เคยมีหมายจับคดีมึงที่ขอนแก่นแพรวพราวเข้าไปกับทีมทนายประกันตัวตั้งแต่เที่ยวที่แล้วแล้ว ไม่มีการโดนใส่กุญแจมือไม่มีการออกหมายจับไม่มีการหนีหมายจับไขควายนะ ปั่นกันไปกันมาปั่นเพื่อ เออเรียกทัวร์ไปลงแพรวพราวไปโยนขี้ให้ให้แพรวพราวดูเหี้ยดูหาก็ไม่มีประเด็นอะไรก็ปั่นปั่นบ้าๆบอๆเพื่อให้อีสาวกกิ้งก่าไส้เดือนหนอนด้วงขยะโซเชียลเนี่ย มันได้ไปเยาะเย้ยถากถางแพรวพราวทั้งทั้งที่ไม่เกี่ยวกับแพรวพราวเลยแม้แต่นิดเดียวสองแง่สองง่ามแต่ความหมายก็เพื่อจะปั่นให้คนน่ะ เออไปดูถูกเหยียดหยามแพรวพราวอีทนายดอกทองนี่ก็ตัวดีนะอีชั่วตัวนี้เนี่ย หลายรอบแล้วนะ อีสัตว์นรกทนายขี้หีตัวเนี้ยมันก็โดนไอ หมายหมายจากแพรวพราวเรื่องของหมิ่นประมาทเอ่อด้วยการโฆษณา มันโดนฟ้องไปแล้วจากแพรวพราวหนึ่งดอก มันก็ไม่เข็ด แต่คือที่มันปั่นกระแสตรงเนี้ยเพราะมันกลัวเรื่องจะเงียบ จำได้ไหมที่มันเป่ากระแส ลาออกจากความเป็นผู้ชายไปเป็นเกย์น้อยอ่ะ แล้วข่าวทุกสำนักก็เอาไปเล่นเอาไปลง เที่ยวนี้มันก็ไปปั่นไอ้เรื่องหมายแล้วทำเป็นจีบปากจีบคอ หนูไม่รู้หนูไม่คิดมึงรู้อยู่แก่ใจ แพรวพราวไม่มีหมายจับค่ะไอ้ควาย ไอ้ควายอย่างมึงมันหลอกสังคมติ่งกระบือของมึง ดีนะที่กูมีข้อมูลร้อยเปอร์เซ็นต์ชัวร์เนี่ยกูถึงออกมามาออกคลิป confirm นะกูมองกูมองว่ามึงอ่ะสันดานปั่นหัวเหมือนเด็กเลี้ยงแกะสันดานเดิมๆ กลัวกระแสจะตกกลัวกระแสจะเงียบ และอีโฆษกประจำกระบือของมึงอย่างอีนิกกี้ขยี้คอควายเนี่ย อีดอกทองตัวนี้ก็รีบมาปั่นอย่างว่าอีมาลีโดนออกหมาย แล้วก็อีกระบือสวีดิตอีกตัวหนึ่งอีหน้าโง่ตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็เนี่ยแพรวพราวโดนหมาย ออกมารับผิดชอบด้วยนะไอสัตว์ กูว่าคนที่จะโดนหมายน่ะหนึ่งเลยก็คืออีอีทนายของมึง อีทนายของมึงอ่ะโดนไปแล้วหนึ่งหมายฟังกูดีๆนะ ไปถามมันดูได้ถ้าไม่ใช่มันจุดธูปสาบานไปเลยมันคงไม่กล้าเอาหมายมาออกมาโชว์ละอีดอกทองตัวเนี้ย แล้วคนต่อไปที่มีหมายเนี่ยก็คืออีนิกกี้ขยี้คอควาย อีดอกทองตัวเนี้ยเรียกไปสองรอบแล้ว นะ หมายจากสนเออหนองผักกูด นะ ครั้งต่อไปหมายเออครั้งต่อไปเนี่ยใบที่สามก็จะออกหมายจับอีเปรตตัวเนี้ย รอล่อจะได้หมายจับและอีควายตัวเนี้ยไม่รู้มันไปมุดดากมันอยู่ไหนมันไม่ยอมไปรายงานตัว มันกลัวโดนใส่กุญแจมือละมั้งเพราะเพราะโทษหนักนะโทษที่มันไป ละเมิดแพรวพราวเขานะแล้วมันโดนแจ้งนะ กูนั่งไม่สุขเพราะกูนั่งอยู่ขอบหน้าต่างนะ แล้วคนที่มีหมาย step ต่อไปก็คืออีเลดากนะ อีลานบินนะ อีลานบินอีอีขยะโซเชียล เป็นเป็นติ่งของผู้ใหญ่ฟินดากและก็อีแก่สังกะสีอีกตัวหนึ่งอีดอกทองตัวนี้ก็เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นน่ะ ทุกเรื่องที่มึงไอเด็กเปรตน่ะมันรู้ดี แต่คือเข้าใจไหมมันอยากปั่น เพื่อให้ทัวร์ไปลงเมียเก่ามัน และมันอยากสร้างกระแสเพราะว่าพอกระแสอื่นมากบอย่างช่วงนี้กระแสไอ้กันจอมจอมกระบือ กระแสไอ้อีอีน้องเจนนี่หรือกระแสบอสนวัตมาบังมันก็เลยปั่นกระแสของแพรวพราวมันกลัวมันกลัวแพรวพราวจะไม่มีทัวร์ไปลงง่ายมึงเข้าใจเกมมันหรือยังล่ะ แต่เวลากูไปด่ามันเออไม่รู้ ติ่งฝั่งแพรวพราวดิ้นไปเองไม่มีใครเขาดิ้นนะมีแต่ฝั่งมึงมันปั่นแล้วกูก็ออกมาฉีกหน้ามึงอยู่นี่ไง แพรวพราวไม่มีหมายไอ้ควาย คดีของมึงอ่ะ ก็ทำท่าจะไม่มีปัญญาชนะซะด้วยซ้ำไอ้เวร นะ อนาคตของมึงอ่ะคนที่มันจะโดนหมายก็คือไอ้ควายอย่างมึงคดีจะฮุบมรดกที่ดินยโสธรน่ะ ฮะมึงเตรียมล้างดากมึงไว้ดีๆเด้อถ้ามึงแพ้คดียโสธรเนี่ยงานงอกมึงแน่ มึงโดนไม่ต่ำกว่าสองหมายขึ้นนะกูจะบอกให้โทษโทษโทษหนักด้วยไอ้ควาย มีเงินก็ช่วยไม่ได้นะผิดก็คือผิดนะ กระบวนการยุติธรรมน่ะเขามีความเป็นธรรมตามกระบวนเสมอ เข้าใจไหมคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ปั่นเวลาโดนกูเอาส้นตีน ปาดหน้าไปปั๊บเออไม่ได้ก็เอ่ยชื่อดิ้นเองมึงเอ่ยไม่เอ่ยเจตนามึงก็มึงต้องการใส่ร้ายเมียเก่ามึงไอ้ควาย ไอ้ควาย โดยให้อีทนายขี้หีเนี่ยเป็นคนมาโพสต์แล้วก็พวกควายริ้วล้อของมึงอ่ะก็แชร์วนกันไปไปปั่นแชร์วนกันไปมึงจงใจ มึงจงใจให้สังคมเขาเข้าใจแพรวพราวผิดไอ้สัตว์จบ ชัดๆนะ คนที่มีหมายก็คืออีนิกกี้ขยี้คอควาย หมายเรียกครั้งที่สองละสภ.หนองผักกูดอืมกูชี้เป้าให้มึงนะอีควาย เมื่อไหร่จะตีตีดากมึงไปรับทราบข้อกล่าวหากะ ก่อนจะมานั่งสรรพนามอีมาลีโดนหมายอีมาลีโดนหมายมึงโดนหมายค่ะอีควาย จบแยกไอสัตว์เด็กเลี้ยงแกะไอสัตว์มึงต้องเลิกปั่นไอเหี้ยอยู่ใกล้ๆอย่าส้นตีนตบกะโหลกมึงไอเหี้ย ไอควายโลกเข้าไปถึงไหนเลยมาปั่นให้กระแสเนี่ยไปโจมตีอีนางเมียเก่าจะให้อีเมียเก่าเป็นขี้คุกขี้ตารางยางยังไม่ถึงมึงยังไม่ชนะ เก่งจริงชนะให้ได้เถอะคดีฮุบที่ดินนะถ้ามึงแพ้เนี่ยมึงเตรียมตัวโดนไม่ต่ำกว่าสองหมายขึ้นไอ้เหี้ยนะ และคดีห้าล้านมึงเหมือนกัน ห้าสิบห้าสิบ แววจะชนะยังไม่มีเลยที่ สมน้ำหน้าไอ้ควายจบแยก